ดูคนดูพักดูใจ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ผมนะครับว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อนะครับลำดับที่8นะครับพรรคความหวังใหม่วันนี้นะครับได้มายืนอยู่ที่ร้านค้าอาหารตามสั่งนะครับหน้าโรงเรียนเตรียมนะครับจปรนครนายกนะครับวันนี้ได้พบปะและได้พูดคุยนะครับได้ฝากฝัง นะครับ พรรคความหวังใหม่ไว้ในดวงใจของแม่ค้านะครับที่ยืนอยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับทำอาหารอร่อยมากเลยพวกเรามื้อเช้าเราได้เดินทางลงพื้นที่นะครับเพื่อพบปะประชาชนโค้งสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับวันที่ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 อย่าลืมนะครับพรรคความหวังใหม่เบอร์ 60 นะครับฝากไว้ในดวงใจของพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ
ฝากไว้ในอ้อมกอดด้วยนะคะ
ครับ
เลือกพรรคความหวังใหม่เบอร์ 60 หนึ่งเสียงของท่านคือพลังที่ยิ่งใหญ่กาให้เบอร์ 60 เบอร์ 60 เบอร์ 60 ความหวังมีต้องความหวังใหม่เบอร์ 60
แต่แบ่งเขตเลือกคนที่รักบัญชีรายชื่อเลือกพรรคที่ชอบ
ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่